ดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องนางน้องนางงวดที่แล้วให้เข้า26ตรงๆงวดนี้น้องนางให้มาแล้วพี่น้องเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะน้องเพิ่นให้เลขตัวใดไปเลยค่ะ นางป้าน้องนางลาอีลาจักปีแล้วลูก
บ่ฮู้
บ่ฮู้ป้าบ่จักก่อนป้า
6 ปี
6ปีบ่ลูกบ่6ปีแล้วบ่อ๋อ
4 ปี
น้องเพิ่น6ปีแล้วอีลาเขาโรงเรียนป.ใดเด้อลูก
อนุบาล
อนุบาล
นี่คนไม่รักเลย
เพิ่นถ้ามาอยู่เพิ่นจะบ่จักพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินค่ะว่างวดที่แล้วน้องเพิ่นบอกเลขถูกพี่น้องเพิ่นบอกเลข26แม่นบ่ลูกแม่นบ่บอก26
26
งวดที่แล้วเวลาบอกเลขเขาเจ้า26บ่ลูกคนก็เลยถูกบักหลายเลยแม่นบ่ลูก งวดนี้พี่น้องแม่งดาได้ยินข่าวแม่งดาเลยตามมาตามถึงบ้านพี่น้องเลยมาตามน้องนางถึงบ้านพี่น้อง เห็นแต่ญาติพี่น้องเพิ่นว่างวดที่แล้วรับทรัพย์ไปพากันรับทรัพย์ไปคนละ20-30 บาทพี่น้องงวดนี้แม่งดาก็เลยมาตามถึงบ้านพี่น้องน้องนาง วันที่1 สิงหาคม68นี่ อีหลาสิให้ตัวใด FC ลูก
65
อีหลาสิให้65อีหลาฝันบ่ลูกหรือจังใด
65
อีหลามัก65งวดนี้ งวดนี้อีหลามัก65พี่น้องเลขก็ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเลขก็บ่หลายหางพี่น้องแต่แม่องดาสิกันให้95เด้อพี่น้องเด้อ95คือตัวกันพี่น้องมักกะจัดบ่มักกะอย่าว่ากันพี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้อง สรุปเลขของน้องนางงวดที่แล้วน้องนางให้26ถูกกันทั้งบ้านพี่น้องงวดนี้น้องนางให้มาแล้ว65ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ส่วน95เป็นตัวกันนะคะขอบคุณน้องนางอะไรที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องนางนะคะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักกะจัดบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าฝนพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ลำบาก ก็ขอบคุณน้องนางหลายๆที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภถูกหวย รวยเบอร์กับน้องนางนะคะ ป้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องน้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำใกล้จะถึงบ้านแม่น้องดาแล้วพี่น้องนี่ น้ำขึ้นพี่น้องฝนตกติดต่อกัน3 มื้อแล้วพี่น้องพุ่นนะ พูงลงหลองอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยทางไอ้พุ่นนะ น้ำท่วมเบิดเลยทางพุ่นพี่น้องผูกก้อนไม้แม่น้องดาพุ่นน้องพี่น้อง จ๋า แม่น้องดา
ไม่จะ ก่อนมาจะบ่มีนะ
โอ้ ไม่ได้ก้อนไม้ว่าจะไปเบิ่งก้อนไม้เฮาแม่น้ำท่วมก้อนไม้เบิดละ พุ่นนะท่วมแล้วก้อนไม้เฮานะ
รวมแล้วไปเอาก็ได้ดอกพ่อหนัง
ว่าจะพากันไปหาหน่อไม้พี่น้อง มาแล้วน้ำท่วมเด้ได้ก้อนหน่อไม้
แม่จ๋า
จ๋า
ฮะ
พระ ใหญ่ๆพี่น้องพระใหญ่
ใหญ่
ผาใหญ่พี่น้องเบิ่งน้ำเลยพี่น้องน้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องพุ่นเนาะ ว่าสิพากันไปเอาหน่อไม้อยู่พุ่นอยู่ฟากน้ำพี่น้องอยู่ฟากน้ำทางพุ่น
น้ำท่วม
ว่าสิพากันไปเอาน้ำฝั่งนั่นพี่น้องพาไปเอาน้ำไปเอาหน่อไม้ฝั่งนั่นพี่น้องบ่มีพุ่นเนาะ ลิบเลยพี่น้องไอ้พุ่นนะ ก็หน่อไม้ น้ำพี่น้องฝนตก3 มื้อพี่น้องน้ำเลยเต็มฝั่งพี่น้องพุ่น สุดยอดพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ
แม่
จ้า น้ำเต็มฝั่งพี่น้องมันจิล้นจะมันจิล้นฝั่งนะพี่น้องเนี่ย ถ้าตกยังบ่หยุดอีกมือสองมือติดๆกันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนั้นต้นโพใหญ่พี่น้อง
พี่กายนี่ก็ท่วม
ต้นโพใหญ่บ้านแม่น้องดาพี่น้องมันจะหอดแต่ประมาณนั้นคำว่าท่วมหนักที่สุดก็คือหอด ต้นโพใหญ่พี่น้องเลยนะ แต่บ่เคยท่วมในบ้านจักเทื่อดอกพี่น้องเกิดมาแม่น้องดาก็บ่เคยเห็นน้ำท่วมมัน ในบ้านดอกพี่น้องแต่ว่าเห็นแต่หอดกกโพพี่น้องพุ่นนะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ปล่อยเป็ดปล่อยหยังลงมา
มีปีหนึ่งน้ำจะท่วมคันหาย
โอ้พี่น้องบรรยากาศ ช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆพี่น้องนี่ ผู้ เบิ่งเอาน้ำพี่น้องพุ่น เต็มคักเต็มแหน่เต็มฝั่ง
เปิดปากกระเป๋ง
พากันเฮือพี่น้องก็จะเอาเฮือมาลงมาแต่ก่อนแม่ของดาไปนาพี่น้องแต่ก่อนนี่
เปิดปากกระเป๋ง ที่บัดที่นี่ปานานี่
แต่ก่อนช่วงแม่ของดาตอนยังน้อยพี่น้อง ก็ไม่น้อยพี่น้องกำลังเป็นสาวแบบ17 18นะพี่น้องนี่ แม่ของดาสิได้นั่งเรือพี่น้องนั่งเรือจากฝั่งนี่ไปฝั่งนั่นได้พี่น้องเพราะว่าบ้านแม่ของดามันอยู่ฝากน้ำนี่พี่น้องแต่ก่อนมันยังบ่มีทางไปทางอัน ก็จะยังบ่มีทางพากันทางไปแบบฝายพี่น้องต้องผ่านน้ำแบบนี้พี่น้องนี่ต้องขี่เรือแบบนี้พี่น้อง แม่น้องดาเนี่ยแทบสิบ่ได้มาเลยเวลาดำนาพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้องผู้น้ำ โอ้สุดทุ
น้ำลายแพก็ออกมาตำรวจกวาดตัวขอ น่าจับอยู่บ่ได้ตัวหนึ่ง
บ่
มาตามน้ำ
เบิ่งเด้อพี่น้องป้าหมากยังพี่น้องพี่น้องเคยเห็นบ่หมากอีหยังเนี่ย หมากฟาง กันนะพี่น้องเบ้อดอกคัก สุดยอดเลยพุ่นนะ
แต่มันชื่อเขาก็บอกว่าเอาได้ของลาย
เอาคือเก้าเด็กหน่อยพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะน้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพู
มีสุดแล้วกูวะ
น้ำสุดลูกหูลูกตาพี่น้องพูน น้ำท่วมหมดเลยโน่นนี่เนาะ ในโน่นนี่โน่นนี่โบราแม่นางดามาปลูกพริกปลูกหญ้ากระปลูกไอ้แถวนี่พี่น้องนี่ แต่เดี๋ยวนี้ปลูกก็ได้เพราะน้ำท่วมเบิดเลยพี่น้องนี่ ทางไปเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยนี่แม่นางดาจะพาไปเอาหน่อไม้มาแกง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องผู้น้ำ สุดยอดพี่น้องผู้น้ำสุดลูกหูลูกตาเลยเด้อพี่น้อง
ต่อ
ท้องก็ใหญ่บ่ทันคนแล้ว
เนี่ยตรงนี้แหละที่พี่นิวปีนอ่ะ
นี่ เหรอ
แต่ต่อ
แตนตอดพี่นิวอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ใช่เล่น
ผู้พี่น้องผู้ นี่คือก็จะก็มาผูกไว้แบบนี้พี่น้องผู้นะ โอ้
แม่เรือ
สุดลูกหูลูกตามีแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยผู้นะ น้ำมันขึ้นแล้วมันมากเนาะ เวลาน้ำขึ้นพี่น้องนี่แม่แมงดาเวลานั่งเฮือก็มานั่งนี่พี่น้องนี่นั่งตรงนี้ไปข้ามไปฝั่งพูนพี่น้อง แม่น้องดามานาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ญาติพี่น้องแม่น้องดาเพิ่นกำลังลกกาพี่น้องนี่ กำลังพากันลงไห้ลงนาเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็สิถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งพี่น้องนี่บรรยากาศบ้านแม่น้องดาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ตรงนี้หน้าญาติพี่น้องแม่น้องดามันอยู่ติดถนนพี่น้องนี่ แม่น้องดาก็ได้มาพี่น้องมันใกล้บ้านพี่น้องก็เลยได้มาสะดวกสบายอยู่พี่น้องนี่เพิ่นกำลังลกกาดำนาพี่น้องนี่ บรรยากาศพี่น้อง
ได้แล้วครับหนู
ยัง กาก็งามเนาะกาก็ได้
อุ้ย
แต่ใครอยู่น้ำบ่แดดมื้อนี่
กินบ้างมีแต่ให้ตัวเองกิน มีแต่ให้ตัวเองกินไม่แบ่งคนอื่น
นี่บ่ยังฉ่ำปีกายให้งามกว่านี้ได้
นะ เออ
อันนี้ว่ากล้า ก็ได้เดือนหนึ่ง
ลกง่ายบ่นี่
ง่ายให้หน้าบ่ได้เตะ
เออเนาะลกจนแทบสิบ่มีฮอดขี้ดินขึ้นมา
บ่ได้เตะ
เออกระเวทออกก็พอได้ขายอยู่ดอก
แม่
หน้าไห้ใหญ่ดำจากมือนี่
หามื้อยังบ่ได้
มันเจ็บ
เอาจ้างนะ
ดำแต่ครอบครัว
เอ้ย
น้องบ่มาซอยหามื้อบ่แล้ว
อีก
เออโอ้มันใหญ่ได้น่ะ มันบ่แม่นว่าน้อยๆได้น่ะไห้มันใหญ่นึง
ไม่ใส่นี่เลย
เกี่ยวสองคนสองคนกับเมียเอายังเอายัง
เนี่ย
<laughs> บัดหน้าดงได้จ้ะไผเฮ็ด
อีกว่า
นะ เออ โอ้จังว่าเลยเฮ็ดหน้าให้เฮ็ดหน้าบ้านแค่นี้เดียวก็เหลือกินล่ะ
เออเฮ็ดแต่ช่องให้นี่
เออเอาบัดไห้ข้างล่างได้จ้ะ ข้างล่างแม่นของอีเจ้าน่ะ บ่ปุ่มให้นั่นไหมให้ใหญ่ของไผ อ๋อแต่
ใช่ไหมที่ผ่านไปน่ะ